ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มา ลอกสีถังน้ำมันนะครับ เจ้า VR นะครับก็ไม่ใช่ VR นะครับ RXZ นะครับ ก็เป็นรถ ในตำนานนะครับ เจ้าคุณปู่นะครับ RXZ นะครับคันนี้นะครับ สีถังน้ำมันนะครับที่ได้มานะครับ ไม่รู้ว่าพ่นสีอะไรยังไงนะครับ เพราะว่ามันมีรอยแตกร้าวนะครับ ก็เลย ว่าจะ มาแกะสีเล่นๆนะครับ แล้วก็ ดูไปดูมานะครับ ก็เลยขัดสีดูภายในนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ ตัวสีไอ้ถังน้ำมันเจ้า RXZ 135 ตัวนี้นะครับ มาถังที่ทำสีมานะครับ น่าจะ เจ้าของอาจจะใช้สีน้ำมันหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าทาหรือพ่นนะครับ เพราะว่าสีเหลืองที่อยู่ภายในนะครับ มัน รู้สึกว่ามันเวลาเราถูไปมันจะเป็นแบบเส้นใยยังไงไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาขัดนะครับ ขัดโดยที่ไม่ใช้น้ำยาลอกสีนะครับ แต่เราจะใช้แปรงลวดนะครับ แปรงลวดในการขัดสีนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา ไปชมกันนะครับว่า ขัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็การขัดสีก็ แต่ละช่างแต่ละคนก็มีสูตรสไตล์ การขัดไม่เหมือนกันนะครับ แต่นี่เรามาดูเฉพาะเคสนี้นะครับ ในรถคันนี้นะครับ ผมก็จะใช้แปรงลวดนะครับ ที่จะขัดสีนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ไปชมกันนะครับว่า มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับถังตัวนี้นะครับ ก็ เป็นถังออกสีนะครับ น่าจะเป็นสีเปลือกมังคุดนะครับ ผสมดำนะครับ แล้วก็ ผมว่าจะทำลวดลายนะครับ แกะไปแกะมานะครับ ก็เลยลอกออกทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลอกออกให้หมดนะครับ นี่นะครับ ก็ ทยอยลอกออกมาแล้วนะครับ โดยใช้แปรงลวดนะครับ ในการขัดนะครับ ก็ใช้กับ หินเจียนะครับ หรือบางคนก็เรียก ช่างบางคนก็เรียกลูกหมูนะครับ ก็ใส่เป็นแปรงขัดนะครับ ขัดออกมาก็จะเหลือแต่สีเนื้อเหล็กของตัวถังน้ำมันนะครับ ก็ ถังน้ำมันก็ เอาน้ำมันออกหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือน้ำมันแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามีน้ำมันเกิดเป็นสะเก็ดไปโดนนะครับ ก็อาจลุกเป็นเปลวไฟได้นะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ แปรงลวดขัดแบบนี้เลยนะครับ ก็อีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ แล้วก็ถ่ายไปด้วยแล้วก็ขัดไปด้วยนะครับ ก็มันจะออกมาในรูปแบบลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ก็ถังแทบจะไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขัดเสร็จนะครับเดี๋ยวจะหาสีกันสนิมนะครับสีรองพื้นมา พ่นกันสนิมไว้ก่อนนะครับ ก่อนหน้านั้นมันจะเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า ก่อนจะมาถึงมือเรานะครับรถคันนี้นะครับ ไม่รู้ว่า เจ้าของคนเก่าคนเดิมนะครับ ทำสีอะไรมายังไงบ้างเราไม่รู้นะครับก็เลยขัดออกมันเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสีประมาณ 2-3 ชั้นนะครับขัดออกมานะครับภายในนะครับมันเป็นสีแบบ เวลาเราขัดออกมานะมันเป็นเส้นใยยาวๆเลยนะครับ แบบยังเหนียวๆอยู่เลยนะครับ พอขัดไปมันเป็นความร้อนนะครับแล้วก็มันเป็นเส้นใย ปกติเราจะขัดมันจะเป็นฝุ่นกระเด็นออกมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นสีอะไรยังไงครับเดี๋ยวคอยติดตามชมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะขัดแล้วก็พ่นสีรองพื้นกันสนิมไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูกันนะครับเผื่อใครอยากจะ ทำสีรถนะครับแล้วก็ อยากจะลอกสีรถนะครับ โดยเป็นวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องใช้นะครับน้ำยานะครับ ก็ลอกได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับก็ลอกออกมาแล้วก็จะเป็นสีเนื้อเหล็กล้วนๆเลยนะครับ ก็ตัวถังก็สภาพ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ไม่มีรอย ผุรอยรั่วอะไรเลยนะครับ ถ้าถังใครที่มีรอยผุรอยรั่วก็เอาไปเชื่อมไปปะก่อนนะครับแล้วก็ค่อยพ่นสีกันสนิมแบบนี้นะครับ นี่จะเป็นสีเทารองพื้นกันสนิมนะครับ แล้วก็มีรอยขีดข่วนตรงไหนแล้วก็โป๊เก็บสีนิดหน่อยนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมก็ เมื่อเรา ขัดสีออกหมดแล้วนะครับเราก็ เช็ครอยบุบ รอยรั่วตรงไหนนะครับเราก็ทำการ เชื่อมปะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วตรงไหนมีตำหนินะครับก็จัดการ โป๊นะครับแล้วก็พ่นสีรองพื้นนะครับเผื่อ ที่จะไม่ให้สนิมขึ้นนะครับ แล้วที่เหลือก็จะพ่นสีอะไรนะครับก็ เลือกเอาตามใจเจ้าของรถเลยนะครับ นี่นะครับ หรือเอาตามสีเดิมของรถก็ได้นะครับ หรือชอบสีไหนนะครับก็ พ่นตามใจชอบเลยนะครับนี่นะครับก็อันนี้ก็มีรอย ตำหนินะครับแล้วก็โป๊นะครับแล้วก็เหลือขัดนะครับ ขัดให้เรียบนะครับแล้วก็เก็บสีนิดหน่อยนะครับ ตรงอื่นก็เรียบหมดแล้วนะครับก็พ่น รองพื้นกันสนิมบางๆไปก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้รู้สึกว่ามีสะกิดตำหนินิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเก็บกระดาษทรายลูบๆนะครับ ก็หายนะครับ แล้วก็พ่นสีนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เอามาให้ท่านชมได้ชมกันนะครับสำหรับการ ลอกสีถังน้ำมันนะครับ แบบไม่ใช้น้ำยาลอกนะครับ ก็การลอกสีนะครับ ก็แต่ละช่างแต่ละคนก็มีหลาย สูตรหลายสไตล์ของแต่ละคนครับ อันนี้ก็เอามาให้ชมนะครับ ครับสำหรับการลอกสีก็มีหลายรูปแบบหลายสไตล์นะครับ ก็ช่างแต่ละช่างแต่ละสูตรก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เราลอกกันนะครับ บางคนก็จะใช้นะครับน้ำยาลอกสีครับ น้ำยาลอกสีก็จะเป็นน้ำยาพวกประเภทนี้นะครับ ก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับ ในท้องตลาดนะครับ ให้เราเลือก ซื้อเลือกใช้นะครับ แม้แต่สีสเปรย์นะครับ ก็ มีหลายยี่ห้อหลาย อย่างหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้สี แต่ละคนก็ชอบสีไม่เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมลอกสีถังน้ำมันตัวนี้นะครับ ก็ ใช้ตัวนี้นะครับ แปรงลวดนะครับ ก็ขัดเลยนะครับ การขัดก็ ใส่แว่นตาด้วยนะครับเผื่อเศษลวดนะครับ ปกติลวดมันจะยาวออกมานะครับ บางทีเราขัดไปมัน กระเด็นนะครับ ออกหลุดออกนะครับ ระวังเข้าตานะครับ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ กระป๋องสี กระป๋องลอกสีพวกนี้นะครับ ถ้า ซื้อมานะครับ ถ้าเรา ตอนเราเปิดใหม่ๆนะครับ ตอนเรางัดฝาออกก็ระวังเช่นกันนะครับ บางทีมัน อัดลมนะครับ ภายในแน่นมากนะครับ ก็ระเบิดบึ้มนะครับ สามารถที่ทำให้ตาบอดได้เลยนะครับ ก็ระมัดระวังนิดหน่อยนะครับ สำหรับถังน้ำมันครับ ที่ใครที่ ใช้แปรงลวดนะครับ ลอกสีนะครับก็ แนะนำให้ถ่ายน้ำมันออกให้หมดนะครับเผื่อสะเก็ด มันจะไปทำให้เกิดประกายไฟนะครับ ก็เอาน้ำมันออกให้หมดนะครับ ก็ระวังเรื่องประกายไฟที่ไปโดน น้ำมันในถังก็เกิดลุกไหม้ได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ ใส่น้ำลงไปนะครับ เทน้ำมันออกมานะครับ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ล้าง พอเราขัดอะไรเสร็จเราก็ล้าง คว่ำไว้ให้แห้งครับ แล้วก็ ถ่ายน้ำมันออกตรง หรือเรา เอาก๊อกออกเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำแห้งนะครับ แล้วก็ ขัดทำ สีนะครับ อันนี้ก็ลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือรูปๆที่ มีรอย บุบรอยอะไรนะครับ ก็ เก็บตรงไหนรั่วนะครับแล้วก็เอาไปเชื่อมนะครับ แต่ถังนี้ค่อนข้างดีนะครับเกือบ 100% เลยนะครับก็มี นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็โป๊ไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวลูบกระดาษทรายก็ เนียนแล้วนะครับ ก็ขัดเสร็จก็พ่นสีรองพื้นนะครับ สีรองพื้นก็เป็นสีรองพื้นทั่วไปนะครับสีเทานะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับ ก็มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูกันนะครับก็ สามารถที่จะเอาไป ขัดทำสีรถเราเองนะครับก็ เราชอบสีไหนนะครับก็เลือก พ่นเอานะครับ ตอนนี้ก็เอาเป็นสีเทาไปก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวยังคิดไม่ออกครับว่าจะทำสีอะไรดีนะครับ จะทำสีเดิมหรือจะทำสีอื่นนะครับเดี๋ยว ค่อยติดตามมาชมกันนะครับว่าจะ ออกมาแบบไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอนะครับ จะมา เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ